ความโดดเด่นของสนามแห่งนี้นะครับ นอกจากเรื่องของการออกแบบแล้ว อีกส่วนที่ต้องใส่ใจกันเป็นพิเศษนั่นก็คือ ส่วนประกอบต่างๆของสนามแข่งครับ โดยเฉพาะผิวแทร็กหรือว่าผิวทางวิ่งนั่นเองครับ
แล้วอย่างเรื่องของพื้นสนามเนี่ยครับวัสดุมันเป็นอะไรครับ
ครับ วัสดุผิว track เนี่ย หินเนี่ย เป็นหินที่เราทำออกแบบด้วยนักออกแบบผิว track อันดับหนึ่งของโลกเหมือนกัน ชื่อดรเรนเนอร์ฮาร์ด
แค่พื้นเนี่ยเหรอครับ
แค่พื้นนี่ครับ
ไม่โทษนะครับคุณไม่ใช่ยางมะตอยธรรมดาเหมือนที่เราเห็น
มันเป็นยางมะตอยเหมือนธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดามากๆเลย
มันพิเศษยังไงครับ
เขาบอกว่าหินที่ใช้มันมีค่าตัวหนึ่งที่เรียกว่า PSV ไอ PSV นี่เป็นค่าความคมของหิน
อ๋อ
คือหินยิ่งคมมันก็ยิ่งดีการ grip อะไรก็เยอะ
ครับ
ทั้งประเทศเราเนี่ยมีอยู่ที่เดียว
ครับ
นะครับอยู่ทางใต้
ครับ
ผมวิ่งลงไปเอามา 700 กว่ากิโลทั้งที่เรามีหินแถวนี้
อืม
บุรีรัมย์มีหินเต็มไปหมดเลยรอบๆนี้เรามีโรงโม่ประมาณ 5-6 โรงเต็มไปหมด
อาๆ ปราสาทหินเต็มไปหมดแถวนี้ต้องหินเยอะแต่ใช้ไม่ได้
แต่ใช้ไม่ได้ต้องหินทางใต้วิ่งขึ้นมา
อา
คุณโอ๊ตบอกนะครับว่ากว่าจะได้มาเป็นผิวทางหรือว่าแทร็กนี้นะครับ จะต้องเดินทางไปหาวัสดุที่ใช้สร้างผิวทาง ซึ่งนั่นก็คือหินจากหลายๆแหล่งเลยละครับ โดยจะต้องใช้หินถึง 5 ชนิดจากทั่วประเทศมาผสมกันเลยนะครับ และเพื่อควบคุมระดับความเรียบของผิวทางให้ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดนะครับ ขั้นตอนการปูพื้นผิวก็จะต้องใช้รถที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะโดยมาตรฐานนั้นกำหนดไว้ว่าในระยะช่วง 4 เมตรนั้น พื้นทร็กจะมีความต่างระดับได้ไม่เกิน 3 มิลลิเมตรเท่านั้น เรียกได้ว่าเรียบมากๆเลยละครับ
ซึ่งตรงนี้พื้นมันก็ต้องเป็นลักษณะเรียบแต่ว่ามีพื้นผิวสัมผัสที่มันเป็นรูพรุนอยู่บ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเรียบไปเลยทีเดียวแบบว่าเทปูนงี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อืม
แล้วถ้าดูดีมันจะมีขาวๆขาวๆนี่คือแคลเซียม
ครับ แคลเซียม
แคลเซียมใส่มาเพิ่ม
คุณสมบัติมันเพื่ออะไรฮะ
ความแข็งแรงเพิ่ม strength ปูนเวลาเราใส่มันมี
เออๆ
strength มีค่าความแข็งแรงอันนี้ก็หลักการเดียวกัน
เออๆ อ๋อ
แล้วต้องเป็นแคลเซียมบริสุทธิ์2ตัว
ครับ
ไม่เหมือนกันอีก
เออ
วุ่นวายมากๆ
อ๋อแล้วอย่าง
แค่ผิวอย่างเดียวก็ หนักและสาหัส
ถ้าเราไปดูเรื่องของข้างๆสนามครับ
อ่ะดูข้างๆมาดู
ข้างๆที่เลย12เมตรของพื้นผิวแทร็กไปแล้วเขากำหนดว่าไงบ้างครับคุณโอ๊ต
ได้ครับ ตลอดสนามเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกว่า safety barrier ก็คือไอ้เจ้าเนี่ยทิศทางต้องหันไปทางเดียวกัน จะมาติดสลับแบบไอ้นี่อยู่นอกไอ้นี่อยู่ในไม่ได้เพราะว่ารถเราวิ่งไปทางนี้
อา ครับ
ไอ้นี่ก็เลยต้องชี้ไปทางนู้นคือเล็กๆน้อยๆว่าถ้าเกิดมันกลับเนี่ยแล้วรถชนปุ๊บ
อ๋อ
แค่การเบียดเล็กน้อยเนี่ยเส้นเดียวที่ขบกันเนี่ย
ครับ
แต่ลืมว่ารถที่ชนเนี่ยความเร็ว 200 กว่า
มันเร็วเร็วมาก
มันฉีกรถทั้งคันให้แบบ
อืม
หลุดเป็นชิ้นๆได้เลยหัวน็อตเนี่ยต้องเป็นแบบกลมไม่ใช่หัวน็อตแบบเหลี่ยมๆนักแข่งมอเตอร์ไซค์ขี่มาล้มศอกเข้าไปปึ้งแค่นี้มันก็ข่วนมันต้องแบบกลม
อืม อ๋อมีความมน
ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็น detail หมด
เออๆ
นอกจากนี้นะครับภายในสนามก็จะมีบริเวณที่เรียกว่า Run off area ครับใช้ในกรณีที่รถเสียการควบคุมไถลออกนอกเส้นทางนั่นเองครับเพื่อให้มีระยะที่ลดความเร็วของรถลงนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง
อันนี้เป็น
ก็
กรวดที่จะอยู่ส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงที่รถมันจะสามารถ
run off area
ถลายออกมาแหกโค้งออกมานั่นแหละเนาะ
ใช่ฮะใช่เอา ใช่ยกตัวอย่างเนี่ยกรวดเนี่ยมันต้องมีค่าความกลม
มันพิเศษยังไงฮะ ครับ
เห็นไหมมันต้องกลมเพราะว่าสาเหตุอันนี้เนี่ยหลักๆนี่มาจากมอเตอร์ไซค์
อ๋อ อ่า
เนี่ยเมื่อคนหล่นลงมาแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้ากรวดมันคม มันก็อาจจะบาด
อ๋อ
ก็ไปเสาะหามาก็ได้ที่นครพนม
ที่นครพนม
ใช่ที่ได้ไซส์นี้
โอ้โหเฮ้ยแปลว่าสนามนี้นี่มาจากหลายที่เลยนะกว่าจะได้เป็นสนามที่บุรีรัมย์นี่นะฮะ
โอ้โหกว่าจะประกอบมาได้นี่ ลำบากมาก
ครับ ถ้าเกิดมันหลุดจากกรวดหลุดจากหญ้าแล้วจะถึงตรงนี้แล้ว
อันนี้คือยางสายพาน หรือที่เราเรียกกันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษว่า conveyor belt เจ้ายางสายพานเนี่ยก็ต้องมีค่าความยืดหยุ่นของมันอีกว่าเท่าไหร่มันก็ไม่ใช่ยางที่แข็ง
ครับ อืม ครับ
นะฮะแล้วก็จะมียางรถยนต์
อ่า
ยางรถยนต์ถ้าดูเนี่ยเห็นไหมครับไซส์ ใกล้เคียงกันหมด
ครับ
และเป็นยางใหม่ทั้งหมดเพราะว่า FIA บอกไว้ว่ายางรถยนต์เนี่ยสภาพที่จะใช้ตรงนี้เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า
อืม ครับ
80% เราก็เลยตัดสินใจสั่งใหม่ทั้งหมดดีกว่าเพื่อที่จะได้เนี่ยเรียงแล้วจะเห็นว่า มันมีความใกล้เคียงกันถ้าเราดู replay คือมีเวลามีการชนเนี่ย
อ่า
ยางมันจะมีความยุบ
ครับ
มันยุบเข้าไปขนาดนี้เป็นเมตรเลยยางที่สภาพดีๆเพื่อ
อืมอืม
soft แรงกระแทก
ครับผม
บางครั้งบอกชนปุ๊บโอ้โหหลุดเป็นเสี่ยงๆ
อืม
อันนั้นเขาตั้งใจ
อ๋อ
เพื่อให้ชนแล้วแรงมัน
มันถ่ายออกไป
หลุดออกไปถ้าเกิดมันไม่หลุดเนี่ยแสดงว่าแรงมันยังอยู่ตรงนั้นหลุดชนแล้วหลุดเป็นชิ้นๆเนี่ย
ครับ อ๋อ
อันนั้นน่ะดี
อันนั้นดี โอเค
ครับ ต้องใกล้เคียง
ทั้งสนามนี่ใช้สักกี่เส้นนะฮะ
แสนกว่าเส้น
แสนกว่าเส้น
แสนกว่าเส้นยางใหม่ทั้งหมด
ไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาทนะถ้าเส้นละพันน่ะ
ลองคุณดูต้องลองคุณดู
<laughs> ไม่อยากจะคูณดู
ต้องลองคุณดู
มาถึงตรงนี้นะครับเราก็คงจะได้รู้จักกับสนามแข่งรถมาตรฐานระดับโลกกันไปบ้างแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบระดับโลกกันบ้างติดตามได้ช่วงหน้าครับ